ท่านผู้ชมครับ ความรู้สึกนึกคิด เกี่ยวกับธรรมชาตินั้น ต้องเกิดขึ้นด้วยความรู้นะครับ ถ้าเกิดว่าผู้คนไม่เข้าใจไม่มีความรู้เกี่ยวกับทางด้านธรรมชาติแล้ว สิ่งที่จะนำมาสู่การปกป้องรักษานั้นก็คงลำบาก ความรู้ขั้นพื้นฐานเหล่านี้นั้น เป็นสิ่งที่คนไทย ควรจะมีนะครับ แล้วผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นความรู้ขั้นพื้นฐาน ถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็จะทำให้คนไทยเราทุกคนนั้นจะรักษาและหวงแหนธรรมชาติ สิงคโปร์วันนี้ รัฐบาลนั้นเสียเงินเสียทองที่จะใช้ เป็นเรื่องของต้นทุนนั้นน้อยมากนะครับ เพราะว่าคนสิงคโปร์นั้นรู้จักรักษา ความสะอาดแล้วก็หวงแหนความเป็นระเบียบของทางสิงคโปร์ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเข้าใจตรงนี้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ในสังคมเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุทยานแห่งชาติไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ สาธารณะ ต่างๆนั้น เราก็จะมีภาระหรือมีต้นทุนในการที่จะดูแลรักษานั้นน้อยลง วันนี้ อุทยานแห่งชาติต่างๆหรือสวนสาธารณะต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นส่วนกลาง ของประเทศไทยนั้นต้องการความเข้าใจต้องการการดูแลรักษา สิ่งเหล่านี้จากประชาชนคนไทยของเราทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ ควรแก่การที่ทุกๆคนนั้นหันกลับมามองหันกลับมาเข้าใจแล้วก็มาอนุรักษ์ สิ่งที่เป็นธรรมชาติที่เรากำลังผ่านไปตอนนี้นะครับล้วนแต่เป็นธรรมชาติที่ต้องการให้ผู้คนนั้นปกป้องรักษาในขณะที่บริเวณนี้นั้นกำลังเกิดการขยายตัวของการท่องเที่ยวอย่างมหาศาลเลยนะครับ อุ้มผางนั้นถือว่าเป็นเมืองค่อนข้างที่จะเรียกว่ากึ่งลับแลทีเดียวเพราะว่ากว่าจะเดินทางมาถึงอุ้มผางได้นี้ก็ต้องออกจากแม่สอดมาอีก100 กว่ากิโลเลยทีเดียวซึ่งเป็นเส้นเขาที่ เลี้ยวลับซับซ้อนแต่ละปีนั้นมีนักท่องเที่ยวมาเกือบแสนคนทีเดียว ซึ่งถ้าเกิดว่า นักท่องเที่ยวต่างๆนั้นเข้าใจ ในหน้าที่และความสำคัญของธรรมชาติแล้วผมก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าเราก็สามารถที่จะ พัฒนาการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติแล้วก็ในเชิงอนุรักษ์ได้ นั่นก็คือเรื่องราวที่ถือว่าเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกๆคนนักท่องเที่ยวทุกๆท่านที่ควรที่จะมารับผิดชอบ ต่อการที่เรามาท่องเที่ยวแล้วไม่สร้าง ปัญหามลพิษมลภาวะหรือ สร้างความเสียหายให้กับธรรมชาติครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ